ก็สวัสดีครับ FC พี่น้องกันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมจะมาปล่อยกระต่ายนะครับลงสู่คอกใหญ่นะครับ คอกใหญ่ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็ กว้าง6นะครับ6คูณ6เมตรนะครับก็เป็นกรงใหญ่นะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมทำใหม่ครับก็ หมดฝนแล้วนะครับคิดว่าหมดฝนเพราะฝนไม่ตกหลายวันแล้ว ก็พื้นแห้งก็วันนี้จะเอาเด็กๆนะครับอายุ2 เดือนกว่าแล้วจะลงสู่ คอกใหญ่ลงเหยียบพื้นดินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ก็จะรอดกี่ตัวเพราะว่ามันก็ยังมีน้ำค้างแล้วก็มีหญ้าอ่อนที่ขึ้นอยู่ เพราะว่าตอนนี้กรงที่ขังพวกนี้ไว้นี่ มันเล็กแล้วนะครับเพราะพวกนี้เขาโตแล้วโตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาแม่เขามาเลี้ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่า จะตื่นเต้นแค่ไหนครับกระต่ายลงพื้นครั้งแรก นะครับ ครับก็คอกที่ผมทำนะครับตรงกลาง ส่วนนี้นะครับผมจะทำเป็นเนินขึ้นนะครับทำเป็นเนินทำเป็นโพนขึ้น เพื่อให้เผื่อว่าเวลาฝนตก น้ำจะได้ ไม่แฉะเกินไปให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนได้นะครับก็ มาดูกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ตื่นเต้นใหญ่เลยเอาไป สีป่านะครับพันธุ์ไทยสีป่า ก็เหยียบพื้นครั้งแรกนะครับ ดูว่าเขาตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวจะไปเอาแม่เขามาครับก็เป็นนิวซีแลนด์ไว้ เพื่อให้แม่เขามาสอนในการ ทักษะในการอยู่กับพื้นดินนะครับเพราะว่าเขาอยู่กรงนาน เดี๋ยวจะไปเอาแม่เขามา อยู่คอกใกล้กันนะครับก็ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่า วิ่งใส่นมเลยเจ้านี่ ก็ตอนนี้ยังคุ้นคนอยู่นะครับ ยังไม่กลัวคน เหยียบลงพื้นก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ภูไทมุกนะครับผม